รับสิ่งที่กับน้องนะครับ พระพายสายลมพระทีวีแผ่ป้อพ่อแม่ฟ้าดินเพียงตัวเสือหกหูอีกแล้วนะครับ สัพพัญญุตญาโน ธัมโมโลกุตโร จโยสัมโพธิมากันจิงนามาปิพุทธังตังพระนามาเมตัมมัง มิ สุปฏิปันโน สมเด็จเลยพระเป็น อา วันตา มิ สัพพทาฝูงหมู่ นอขอพระนมนบน้อมเกล้ากราบวันตาสาริเตกาการบัดเนยาฐานันตระวิเศษกวงแก่นฐานฐานาตตินี้ด้วยมีเอกฉัน การหมายมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับดังพระราชธรรมเจ้ากับดังพระสังฆเจ้าขอ จุ่งจักเม ตั้งหนไปในและหนไปนอกตินจอโมยาโมยมราชาธรณีสรีพุทธปิธานาอาวาสรขาปิตาบุพมาการาเทวาโมทันตุตัสมาตุมเหหิอนุโมทมานาบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ตั้งโต๊ะบวงสรวงบำกิจบวงบาทบวงสรวงสักการะบูชาสภานานาวิธานอันประณีตธูปประทีปเทียนชัยขันชดาดารดาษพุ่มนพมาศขันบายสีภักษาหารมังสาหารพราหารพระราเสียงสังมโหรีข้าพระพุทธเจ้าเสวยตำแหน่งเป็นพราหมณ์บัณฑิตประกาศอังคาราธนาในวันนี้ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายได้โปรดเกศเสด็จมาค้ำชูควรมิควรเมตตากรุณาด้วยเชิญเสด็จ องค์อมรินทร์อินทาธิราชเจ้าองค์ปรเมศโรคเชษฐ์วีระวงศ์องค์อมรินทร์เหมราชเถลิงอาจเอราวัณราชกุญชรข้าพเจ้าทั้งหลายลูกหลานเมตตารับบำกิจบวงบาทเมตตาเติมอิทธิคุณบารมีโชคลาภให้แก่ลูกหลานมนุษย์ทุกคนในวันนี้ให้มีโชคมีลาภกลับบ้านและขอบารมีเพื่อลูกหลานมนุษย์จะได้มาอธิษฐานจิตขอได้ไว้รับขอได้ไว้กินเถิดมานังอาธิปติมหาราชาอาคาชันโตวะเนปุญจันโตอนุโมทมานาพระพุทธเจ้าค่ะท่านท้าววิรุฬหบาผู้เป็นใหญ่ยิ่งและในหนที่ใต้เจ้าเป็นใหญ่กว่าภูมิดาทั้งหลายข้าพเจ้าขอขออาราธนาพระองค์ ขอน้ำตาเทียนพ่อไข่บังเกิดเป็นเลขมงคลแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสังราชาวิรูปประคอนมัสการเสด็จปู่วิธีอหิตสิทธิ์ก่อเกิดในกำเนิดมหาเทวานาคา ขอให้เฮงก็ขอให้ปัจจดาเจ้าชั้นยามาดุสิตนิมานรตีปรนิมมิตาวสวัตตี อุโสมหาสุรสเทวาอนุเทวาเจ้าน้อยใหญ่ผู้เนืองแน่นเนืองนอง สาธุ สาธุ สาธุโปรยข้าวตอกดอกไม้บูชาจะได้อัญเชิญพ่อไข่แล้วนะครับ โอมอิติอิติกุมารไข่พ่อท่านเทิมจะมหาเทโร ลาภะลาภะ พระวันละตกแม่ โอ้วันนี้มันปรากฏเป็นตัวเลขนะครับ ที่เราสามารถที่จะตีกันได้นะครับ อ่ะมันเปิ้นหมุนขึ้นมาแล้วนะครับ <coughs> อ่าเอาแล้วนะครับอ่านะครับ อ่านั่นมาแล้วนี่หกกับเก้านี่อ่าตรงนี้หก หกกับแบบจับลงนี่เป็นเก้าเพราะหกกับเก้ามาเลขเดียวกันเนาะอ่านี่หกกับเก้านี่ชัดตรงนี้คล้ายๆกับเลขสี่นะครับเอาจับมานี่นะครับเนาะจับมานี่นะครับ มานี่นะครับแล้วจับลงนี่นะครับ อันนี้เลขสี่นี่ นะครับ เลขสี่กับนี่เลขหกกับเลขเก้าเด้อนี่นะ มานี่แล้วจับลงนี่ครับ ดูดูหางนะครับ นี่นะจับมานี่นะครับจับมานี่จับมานี่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้เลขหกกับเลขเก้านะครับอ่าตรงนี้เป็นเลขสี่ ตรงนี้เป็นเลขห้าเอออีกก็เลขอาจารย์นานที่บอก ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝูงเจ้า ได้มาประสมจุมนุมกันปีติยินดีพระพุทธศาสนาห้องก็กินโดยตั้ง